เทพแห่ง tank Defender มาร์คระหว่าง def สองหมื่น อุปกรณ์ def สี่ ชิ้น และมีออฟเซตเป็นเพิ่มพลังป้องกัน สามสิบเปอร์เซ็นต์กับอุปกรณ์ป้องกันบวก สิบสอง หก ชิ้น ที่มีพลังป้องกันมากกว่าถึง สี่พัน กว่าๆและพลังเยอะขึ้น อันไหนจะถึกกว่ากัน สวัสดีครับผมมิสเตอร์ซิเวอร์ในเกม Black Clover M และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Black Clover M Ragnarok Origin Genshin Impact และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่แฟนเพจ PowerPay หรือแอดไลน์ at PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับ ใน part นี้ผมก็จะมาแนะนำเทพแห่งแท้งมาร์คถือว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะต้องปั้นกันอยู่แล้วนะครับ ถ้ามีนะ ในเมื่อเราปั้นกันอยู่แล้ว และจะทำยังไงให้ตัวละครเขาถึกเพื่อที่เราจะยืนชนมอนได้ อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ของเรา ยิ่งการที่เราทำค่า def ไปได้สูง โดยพื้นฐานแล้วก็ตัวละครก็จะถึกมากๆ ยิ่งมีดาวเยอะเราก็จะเล่นได้ง่ายมากขึ้น แต่ในส่วนของอุปกรณ์เนี่ยด้วยความที่ว่าบางทีถ้าเราใส่เป็นของแท้งเราจะมานั่งตีบวกแต่ของแท้งอย่างเดียวบวก สิบสอง มันก็อาจจะเป็นเรื่องค่อนข้างลำบาก เพราะหินตีบวกเราอาจจะไปลงพวกตัวละคร damage ก่อน น่าจะ work มากกว่า อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์อีกทีนึงเนาะ ฉะนั้นผมก็เลยพาเพื่อนๆมาลองทดสอบดู ว่าระหว่างมาร์ค def สองหมื่นห้าพัน กับมาร์คที่ def สองหมื่น โดยใส่อุปกรณ์แค่ สี่ ชิ้น แต่ได้ผลของเซตอันไหนจะถึกกว่ากัน และมีความต่างในเรื่อง status กันขนาดไหน มาดูก่อนนะครับในเรื่องค่า status ที่มีความต่าง ระหว่าง สอง เซตนี้ที่เราจะเอามาทดสอบ เซตอุปกรณ์ หก ชิ้นเนี่ยจะมีพลังมากกว่า และ def ตั้งต้นก็จะสูงมากกว่าถึง สี่พันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด และในการทดสอบครั้งนี้ก็จะใช้ประดับ Defender นะครับทั้ง แอล อาร์ และก็ ยู อาร์ ตรงนี้ก็จะช่วยดันพลังและก็ค่า def ได้เยอะมากยิ่งขึ้น ถ้าตีบวก สิบสอง ได้ป้องกันจะเพิ่มขึ้นมากกว่านี้อีก แต่ตอนนี้ก็อาจจะต้องทำใจนิดนึงใส่ไปก่อนนะครับใช้ไปก่อน โดยอุปกรณ์ทั้งสองเซตนี้นะครับที่ผมปรับเปลี่ยนอุปกรณ์ สี่ ชิ้นตั้งต้นหลักเราจะใช้เป็นอันเดิม สอง อันที่เพิ่มเติมมาเนี่ยก็จะเป็นออฟที่จะไม่ได้บวก def เปอร์เซ็นต์เพิ่มนะครับเพราะว่าการที่เราจะหาอุปกรณ์ def และมีออฟ def เปอร์เซ็นต์ด้วยจะค่อนข้างถือได้ว่ายากพอสมควรเรียกได้ง่ายว่ามีแค่ออฟตั้งต้นอันหลักเท่านั้น แต่มันก็จะมีความต่างในเรื่องพลังอยู่ดีเนาะไม่งั้น def ที่มีความต่างก็จะเยอะมากขึ้นกว่านี้อีกเผลอๆเนี่ยอาจจะต่างกันถึง ห้าพัน ก็เดี๋ยวเรามาลองชุดเซตกับ def หก ชิ้นกันก่อนดีกว่านะครับอย่างที่เห็นนะครับตอนนี้พลังป้องกันอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันสามร้อยสิบสี่ ค่า cri rate อยู่ที่ ยี่สิบหกจุดสามห้า และก็มี damage res นะครับสามร้อยสอง ส่วน Endurance อยู่ที่ หกสิบสาม ค่าพวกนี้สำคัญยังไง ค่า damage res ก็คือการต้านทานความเสียหาย เมื่อเราได้รับความเสียหายโอกาสที่จะได้รับความเสียหายลดลงเพิ่มขึ้นตามจำนวนค่าสถานะนี้ โดยจะลดได้สูงสุดอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน และในส่วนของ cri res เนี่ยก็คือเมื่อได้รับความเสียหายโอกาสที่โจมตีติด critical ก็จะถูกลดลงตามค่าสถานะนี้เช่นกัน และในส่วนของความอดทนเมื่อได้รับความเสียหายความเสียหายที่เพิ่มเติมเป็นผลจากค่าสถานะเจาะเกราะของผู้โจมตีจะถูกลดลง พวกค่าเหล่านี้นะครับก็จะเหมาะกับการที่เราเล่นเป็นตัวละครแท้งแต่สำคัญก็จะอยู่ที่ def เพราะยิ่งเรามีพลังป้องกันสูง เมื่อเราได้รับความเสียหายความเสียหายที่ได้รับก็จะลดลงตามค่าพลังป้องกัน โดยตัวละครที่ทดสอบนะครับผมก็จะใช้เป็นการ์ดของเซเก้การ์ดที่จะบวกพลังป้องกันเพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์พลังชีวิตเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ในส่วนของพรสวรรค์ก็จะใช้เป็นพรสวรรค์เพิ่มพลังป้องกัน ยี่สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ และก็จะมีให้ผลพลังป้องกันบวก สี่เปอร์เซ็นต์ ต้านทาน critical สองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเริ่มต้น wave ซ้อนทับกันได้ ห้า ครั้ง แล้วก็จะมีตรงนี้ด้วยการต้านทานความเสียหาย ส่วน monster ที่เราจะมาทดสอบนะครับก็จะเป็นด่าน สิบห้า dungeon พลัง เราจะมาดูกันว่าความแรงเนี่ยจะขนาดไหนนะครับเมื่อเราถูก monster โจมตีอ่ะอันนี้แบบไม่โดนลดความเสียหายนะครับก็อยู่ที่ สามพันสามร้อยเก้าสิบ มี สองพันสองร้อยเก้าสิบ เมื่อถูกลดความเสียหาย และตัวตบเนี่ยโจมตีก็จะอยู่ประมาณ สามพัน เดี๋ยวลองดูใหม่นะครับ damage ด้วย skill อันนี้เป็น skill นะครับ สองพันเก้าร้อยสี่สิบห้า แล้วก็ตบนะครับ สามพันหกร้อยเก้าสิบหก แล้วรอเขายิงเลเซอร์ สี่พันห้าร้อย นะครับ ยิงเลเซอร์ สี่พันสี่ร้อย damage ก็จะค่อนข้างแกว่ง การที่เขากัดเนี่ยก็อยู่ที่ สี่พันแปดร้อย เดี๋ยวลองดูอีก ฟิว ยิงกระสุนมา สามพันหกร้อย กระสุน สามพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็ควร อันนี้ก็จะมีลด damage นะครับ ต้านทาน แล้วก็ยิงมาอีกนะครับ อันนี้ก็ต้านทาน ลดความเสียหายที่ได้รับอยู่ที่ประมาณ สองพันสี่ร้อย ด้วยกันนะ อึบ อ่า ตัวนี้ตัวตบนะครับอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย ส่วน skill ลดความเสียหายอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย อันนี้อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ส่วนการแบบไม่ลดโดนแบบน้ำน้ำเนื้อเนื้อก็อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย ถือว่าค่อนข้างแรง skill ยิงเลเซอร์นะครับ สี่พันสองร้อย สี่พันสามร้อย ตบ สามพันเก้าร้อย นะครับ แล้วก็มาลองใหม่นะครับ เมื่อเริ่มต้น wave skill นะครับ สองพันแปดร้อย ใน สองพันเก้าร้อย ก็อยู่ราวๆ สองพันแปดร้อย สองพันเก้าร้อย แล้วก็ skill ตบเนี่ย ถ้าในกรณีที่ไม่โดนลดก็จะอยู่ประมาณ สามพันหกร้อย สามพันเจ็ดร้อย นะครับ ส่วนยิงเลเซอร์อยู่ประมาณ สี่พันสี่ร้อย นะครับ แล้วก็ สี่พันห้าร้อย ส่วนการกัดถ้าไม่โดนลดก็จะอยู่ประมาณ สี่พันห้าร้อย แต่ตะกี้โดนต้านทานความเสียหายนะครับ ก็อยู่ประมาณ สามพัน ส่วนการยิงเนี่ยต้านทานความเสียหายจะอยู่ที่ตะกี้เลย แล้วก็แบบไม่ต้านอยู่ที่ สามพันห้าร้อย ตบแบบต้าน สองพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็ยิงมา อันนี้ สามพันสี่ร้อย อยู่ประมาณ สามพันสี่ร้อย สามพันหกร้อย นะครับ อยู่ราวๆนี้ อ่า ตบ สองพันห้าร้อย นะครับ แบบต้านทาน ติดต้านก็เยอะนะ ติดลด damage เยอะอยู่ สองพันเก้าร้อย นะครับ อืม จัดแบบลดสี่ สามพันสี่ร้อย แล้วยังไงซิ ยิงเลเซอร์มา สี่พันสี่ร้อย ตัวนี้ก็ยิงเลเซอร์ สี่พันสามร้อย เดี๋ยวคราวนี้เราก็มาลองอุปกรณ์แบบป้องกัน สี่ ชิ้น และใส่เป็นผลของเซต def สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งเซต ตรงนี้ก็จะช่วยเพิ่มพลังป้องกัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนป้องกันไม่ติดดาวเนี่ยจะได้อีก สองร้อยห้าสิบ ส่วน def ตั้งต้นตอนนี้จะอยู่ที่ สองหมื่นเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ก็จะแตกต่างอย่างที่เกิดนะครับ อยู่ประมาณเกือบๆ สี่พันสี่ร้อย พลังก็จะลดไปประมาณ หนึ่งพัน ด้วยนะครับ การ์ดเราก็จะใช้เหมือนเดิมเป็นการ์ดเซเก้ และในส่วนของพรสวรรค์เราก็ใช้พรสวรรค์เหมือนเดิม เพิ่มพลังป้องกัน และก็ต้านทานความเสียหาย ด่านเราก็จะไปลองด่านเดิมนะครับ ด่านที่สิบห้า มาลองดูหน่อยซิว่าแตกต่างกันเยอะหรือเปล่านะครับ เข้าสู่ wave โดนยิงกระสุนต้านนะครับ สองพันสามร้อย อันนี้ สองพันเก้าร้อย นะครับ ใกล้เคียงกัน โดนตบ สองพันเจ็ดร้อย skill นี้ สองพันหนึ่งร้อย ยิงเลเซอร์ สี่พันห้าร้อย กัด สามพันสี่ร้อย แล้วก็ ยิงมา สองพันแปดร้อย อืม กระสุนนี้ฮะ สองพันสี่ร้อย คือ monster damage มันไม่ได้เยอะนะครับ อาจจะแตกต่างกัน น่าจะประมาณหลักสิบหลักหน่วย แต่ผมว่าใกล้เคียงกันนะครับ แทบไม่ได้แตกต่างกันเลยดีกว่า ตบ สามพันเก้าร้อย นะครับ จิ้ว อันนี้ สองพันหกสิบเก้า ยิงเลเซอร์ สี่พันห้าร้อย นะครับ กัด สี่พันห้าร้อย อันนั้นโดนสูงสุดในการกัดก็อยู่ประมาณ สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบ มั้ง และยิงเลเซอร์อันนี้ สี่พันสี่ร้อย สามพันหกร้อย ด้วยกระสุนหิน โดนตบนะครับ ติดต้าน สองพันเจ็ดร้อย และอันนี้ สามพันสามร้อย เข้าใหม่ ตัวละครจะน็อก ปิ้ว โดน skill นะครับ พื้นแยก สองพันแปด สองพันเก้า ยูอายุ โดนตบ สามพันเจ็ดร้อย ยิงเลเซอร์นะครับ สี่พันสี่ร้อย ติดต้าน สามพัน แล้วโดนกัดนะครับ สี่พันหกร้อย กระสุนหินนะครับ ติดต้าน สองพันสามร้อย สองพันสี่ร้อย แล้วก็ สามพันสามร้อย สองพันห้าร้อย นะครับ ตัวเลขประมาณนี้ อืม ใกล้เคียงกัน ถึงแม้ว่าพลังจะลดลง พลังป้องกันหายไปประมาณ สี่พัน กว่า แต่ด้วยความที่เราใส่เป็นชุดเซ็ต พลังป้องกันเรียกได้ว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับ อาจจะมีความต่างกันเล็กน้อย อันนี้อาจจะโดนแรงมากกว่า ถ้าถามว่าใส่อันไหนดีกว่า อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าอุปกรณ์ที่เรามีแล้วกันนะครับ จะแตกต่างจากก้อนหน้านี้อาจจะไม่ได้มาก อย่างว่า monster damage น้อยนะครับ ไม่ได้เยอะ มันก็เลยจะเห็นประมาณหลักสิบหลักร้อย ฉะนั้นในส่วนนี้ถ้าเรามีงบเราก็ไปใส่อุปกรณ์ป้องกัน หก ชิ้นก็ได้ หรือว่าถ้าใครงบน้อยนะ ผมว่าการที่เราใส่อุปกรณ์ สี่ ชิ้น และไปหาเซตป้องกันตั้งต้นหลักเป็นเซตหมู่บ้านตรงนี้ที่ได้พลังป้องกันเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะไม่ค่อยได้แตกต่างกันสักเท่าไหร่นะครับ อีกอย่างในกรณีที่เรามีออฟป้องกันของสี่บล็อกเป็น def เปอร์เซ็นต์ด้วยแล้ว การที่เราใส่ไปทั้ง สาม ชิ้นเผลอๆอาจจะได้เปอร์เซ็นต์ def มากกว่าด้วย เพราะอุปกรณ์แต่ละชิ้นเขาจะมี def ตั้งต้นอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อให้เป็นอุปกรณ์ระดับ R ก็ตาม ก็จะได้อยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นในส่วนของช่อง สี่บล็อก เราสามารถไปใส่ไม่ว่าจะเป็นระดับ R ระดับ เอส อาร์ หรือระดับ เอส เอส อาร์ ก็ได้ การที่เราใส่พลังป้องกัน หก ช่อง ต่อให้เราหาค่า off def ด้วยความที่ว่ามันหายากแล้วนะ เราก็จะได้เหมือนประมาณสอง off เท่านั้น แต่นี้ถ้าเราจะเอาให้แค่ตัวละครถึก เราก็ไม่ต้องตีบวกสิบสอง เพิ่มเติมให้ได้ทั้ง หก ชิ้น เราตีแค่ สี่ ชิ้น ส่วนอีก สอง ชิ้นเนี่ยเราก็ไปใส่ของระดับน้อยๆก็พอได้เหมือนกัน บางทีอุปกรณ์ สี่บล็อก def เปอร์เซ็นต์เนี่ยก็จะหาได้ง่ายมากกว่าด้วยนะครับ อย่างอันนี้ที่ใส่อยู่เห็นไหมก็ได้ def หนึ่ง งจุดแปดห้า เลยนะ เพราะว่าออฟ def เปอร์เซ็นต์มันจะตันอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์โดยส่วนตัวก็เลยจะแนะนำอุปกรณ์ให้ใส่เป็น def แค่ สี่ ชิ้นก็พอ เพราะว่าหินที่เหลือเราจะได้เอาไปตีบวกให้พวกตัวละครสาย Attacker และของอีก สาม ชิ้นเราไปใส่ def เปอร์เซ็นต์เลือกได้ตามระดับที่เราเจอ จะไปตีบวกมาใช้งานก็ได้นะ บางทีถ้าเราเจอเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วย อันนั้นก็จะยิ่ง work เลยนะครับ ทั้ง def เปอร์เซ็นต์เลือดเปอร์เซ็นต์จะคุ้มค่ามากในการหาหรือตีมาใช้ แต่ถ้าไม่มีก็เอาแค่พอใช้ไปก่อนก็ได้เหมือนกัน แต่ในส่วนของการที่เราจะทำอุปกรณ์ป้องกัน หก ช่อง ถึงแม้ว่าตั้งต้นจะสูง แต่มันก็จะไม่ได้เป็นผลของเซตเลยนะครับอย่างที่เห็น ฉะนั้นในส่วนนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆตัดสินใจกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับว่าเราจะใส่เป็นแบบไหน ส่วนตัวใน part นี้ผมก็มาลองทดสอบให้ดูว่ามาร์คใส่เป็น def ล้วน หรือใส่เป็นเซตเพิ่มพลังป้องกัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ดี โดยที่เราใส่แค่ สี่ ชิ้น ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักเล็กน้อยนะครับยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับสำหรับ part นี้ขอตัวลาไปก่อน ขอขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมไปก่อนนะครับบ๊ายบายไปแล้วครับ ความถึกแบบนี้ยังไม่รวมตัวละครเปิด buff เลยนะครับยิ่งถ้าเราใส่ชามี่ไปด้วยแล้ว จากที่เราโดนหลักพันเราอาจจะโดนหลักไหน ขอลองดูหน่อยซิ แต่การเปิด buff ของชามี่ถ้าเราเอามาลงด่านพวกอุปกรณ์แบบนี้เขาจะโดนล้างได้เดี๋ยวลองดูก่อนว่าจะโดนประมาณเท่าไหร่ครับ พันเก้า ก็ลดลงไปเยอะนะ แต่จะลดได้แค่ทีเดียวนะครับ เพราะว่าหลังจาก buff หายก็คือโดนน้ำน้ำเนื้อเนื้อเหมือนเดิม